เราแหละเราแหละ เราแหละสวยกว่าเพื่อน
ความรู้สึกเหมือนเดิมกลับมา
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ
เนาะ เอาเบาๆสิ
อย่าพูดเถียงกันนะปีที่แล้วยังมาแบบพวกเราอัลฟาอยู่เลยเนาะจำได้ไหมปีที่แล้ว
ปกติจำได้ว่าตอนนั้นคือกล้องต้องถอยออกไปเยอะๆเลยป่ะครับเพราะว่าเพื่อนเยอะเกิน <laughs> ปีนี้ก็ไม่ต้องขยับเยอะแล้วนะครับผม
เหลืออยู่5 คน
ค่อนข้างเหงานะ ถามก่อนเลยวันนี้เป็นไงบ้างคะวันนี้ได้ขึ้นโชว์เวทีนี้
ก็รู้สึกดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยอย่างที่บอกว่าปีที่แล้วเรามาในฐานะเด็กฝึกใช่ไหมครับปีนี้ก็ได้กลับมาในฐานะศิลปินได้โชว์เปิดเหมือนเดิมเลยครับแต่ก็ความสนุกเหมือนเดิมเลยครับพวกเรา5คนก็ทำให้เวทีแบบมันรู้สึกเต็มอิ่มแบบในระยะเวลาแค่ไม่กี่นาทีก็อยากให้ทุกคนนะครับที่ได้มาฟังเพลงอื้อๆของพวกเราเนี่ยมีความสุขกลับไปครับผม
แต่ว่าวันนี้ก็คือชุดเลโก้ก็คือแซ่บไม่เบา
อันนี้คือไมค์มันบังหรือเปล่าฮะ
เอาไมค์ลงไหมเอาไมค์ลงไหม
เก็บไว้ก่อนก็ได้ครับผม <laughs> รอดูบน stage เนาะ
เราเนาะไปขึ้น stage มาแบบเพิ่งผ่านมาหยกๆนะ T-Pop
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
จริงๆก็สนุกมากๆเลยครับเพราะว่าพี่ๆ T-Pop เขา มีพี่ๆศิลปินที่ไปงาน T-Pop คอนเสิร์ตเนี่ยเยอะมากๆเลยแล้วเขาก็โชว์กันแบบดุเดือดมากๆพวกเราก็ พร้อมจะไปแบบสนุกกับทุกคนอยู่แล้วครับแล้วก็ทำได้เต็มที่มากๆเลยอย่างที่พวกเราเคยทำ
แต่เสียงแบบว่าเสียงชื่นชมกันแบบว่าโชว์โอ้โห LYKN นี่คือมันมาก เป็นยังไงบ้างคะได้เข้าไปแบบอ่าน feedback บ้างไหม
จริงๆมีแอบอ่านอยู่เนาะ
แอบอ่านแอบอ่านแอบอ่าน
แอบอ่านแบบแม่ดูอยู่แอบใต้หมอนอ่านเลย
ไม่ใครเห็นว่าเราแอบอ่านนะแต่จริงๆพวกเราเวลาไปโชว์ที่ไหนก็จะมีแบบไปดู feedback อยู่แล้วครับว่าแบบเป็นยังไง
ปลื้มไหมคะที่แบบว่าแบบเฮ้ยเราได้ขึ้นแบบเวทีใหญ่ๆแล้วคือทุกคนก็แบบเหมือนรอดูวันนั้นก็คือแบบแฟนเพลงแบบทั้งแบบเพลงทั้งแฟนเราด้วยแล้วก็ แฟนศิลปินวงอื่นด้วย
ใช่ครับก็อย่างที่บอกเลยครับว่างาน T-Pop ล่าสุดที่พวกเราไปครับก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยครับที่ได้ไปออกงานของ T-Pop Concert Fest ซึ่งผลตอบรับก็คือพวกเราคุยกันเลยครับว่า เสียงแฟนคลับคือดังทะลุ in-ear เข้ามาเลยแบบทุกคนร้องเพลงอืมๆกันได้ทุกคนร้องเพลงเลิกมาเขาดังเหงาเป็นเพื่อนได้ครับก็ดีใจมากเลยครับที่ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างที่จะ happy เพราะว่าตรงนั้นก็มีทั้งแฟนคลับ วง T-Pop วงอื่นเหมือนกันใช่แต่เขาก็ร้องเพลงเราได้ก็เพลงเราก็ดังเหมือนกันนะ ก็คุยกันอยู่ ใช่ไหมครับพี่ฮง
ก็ดีใจ
แล้วเราดังด้วยไหมตอนนี้เราดังแล้วยังเรา famous เนี่ย
famous หน่อย
เราจะตอบแบบไหนดีถ่อมตัวไหมถ่อมตัวหน่อย
ถ่อมตัว
เราดูกระแสต่อจากนี้แล้วกัน
ก็
เอาตัวรอด
ยินดีมากๆครับโอ้โห
แต่หลังจากนี้เหมือนแบบว่างาน festival ที่ไหนก็จะมีชื่อ LYKN ขึ้นมาด้วยตลอดเลยนะ เป็นยังไงบ้างแบบเราคือแบบหนึ่งในศิลปินที่แบบทุกคนในการยอมรับแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ได้ T-Pop
โอ้โห
จริงๆก็ดีใจครับที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของวงการ T-Pop นะเพราะว่าวงการ T-Pop นี่ก็คือโหมีรุ่นพี่หลายวงมากแล้วแต่ละวงคือแบบมีเสน่ห์ของตัวเองมากๆแล้วก็เก่งกันมากๆเลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากจะเป็นอีกหนึ่งสีสันให้กับวงการ T-Pop แล้วก็ผลักมันออกไปข้างหน้าก็ฝากเป็นกำลังใจให้ LYKN ด้วย
ใช่เพราะจริงๆเราคือน้องใหม่นะครับในวงการก็คือเวลาทุกครั้งที่มีคล้ายๆเหมือน T-Pop ครับก็คือเราจะไปดูพี่ๆศิลปินแบบว่าคอย perform อะไรอยากดูว่าทำไมเขาเก่งกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเราเห็นมาแบบตั้งแต่เรายังไม่เป็นศิลปินเราก็ชอบมากๆที่แบบว่าเขาได้ perform
อย่างแต่ก่อนเราเห็นน้องๆนะแอบเจอน้องๆตามแบบว่างานคอนเสิร์ต
ครับ
บ้างอะไรบ้างตอนนี้เราที่ขึ้น stage แบบหลาย stage แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็
แบบความฝันที่แบบเคยฝันไว้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีใจมากๆเลยครับ รู้สึกว่าเราขึ้น stage บ่อยมากเดือนนี้ แต่ว่าแบบว่าเหมือน
ดีใช่ไหม
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
<laughs>
อยากอยู่บน stage นานๆครับ
นี่
ครั้งที่แล้วก็มีแค่ไป 3 เพลงรู้สึกว่ายังไม่จุใจขนาดนั้น
เออ
ก็แบบว่าอยากจะอยู่บนนั้นนานๆอะไรเงี้ยครับผม
เราติดตาม
ต่อไปเมื่อไหร่คะ
โอ้
อุ๊ยเราตรงอย่างนี้เลยนะครับ
ตรงๆเลยเนาะ
สำหรับซิงเกิลต่อไปครับพี่วิลเลียม
ครับก็จริงๆเร็วๆนี้แน่นอนครับ
ไม่นานนี้เนาะ
ผมบอกว่าอาจจะแบบเป็น color ใหม่ๆที่แบบว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยฟังไม่เคยดูครับผมก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนได้ลองทำสิ่งใหม่ๆเหมือนกัน เช่นบางคนไม่ถนัดอะไรหรือว่าถนัดอะไรก็แบบได้ทำมันออกมา
ใช่ครับกับซิงเกิลนี้นะครับก็รู้สึกว่าพวกเรา LYKN ยังคงสนุกกับการได้ลอง explore อะไรใหม่ๆครับเลยเชื่อว่าผลงานที่ทุกคนจะได้เห็นต่อจากนี้ในเร็วๆนี้นะครับก็น่าจะมีความสุขแล้วก็น่าจะภูมิใจในตัวพวกเราเหมือนกันครับเพราะว่าพวกเราภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้เหมือนกัน
ไหนคะ
มีปล่อย teaser
พรุ่งนี้มีอะไรนะพรุ่งนี้อะไรนะ
ตอนเย็นนี้หรือเปล่า
เย็นนี้เราก็ไม่ให้ความหวังเขา
เราพูดไปเรื่อยเราเน้นพูดไปเรื่อย
พี่ว่ามาสักท่อนเลยไหมถ้างั้นถ้าจะไปขนาดนี้
พี่แกงอยู่ตรงโน้น
คือทุกครั้งที่เราบอกว่าเร็วๆนี้เนี่ยมันเร็วจริงๆนะ
เร็วจริง
ใช่
ถามถึงเวทีใหญ่ที่กำลังจะขึ้นเลย Octopop
โอ้
อันนี้ก็ใหญ่มากยังไงซิ
เหมือนปีที่แล้วเขาจัดราชมังเนาะเสียดายโอ้โห แต่ปีนี้ก็มาจัดธันเดอร์โดมรู้สึกว่า
ก็ใหญ่ไม่แพ้
ก็ใหญ่ไม่แพ้กันไปลองสนามนิดนึง
ลองสนามนิดนึง
ถือว่าเป็นการซ้อมเนาะ
ใช่ใช่แต่ว่าก็ครับตื่นเต้นมากๆก็เป็นอีกงานใหญ่เหมือนกันที่แบบมีศิลปิน T-Pop รวมถึงศิลปินเกาหลีด้วยครับที่มารวมตัวกันอยู่ที่ธันเดอร์โดมครับผมก็พวกเราก็จะเตรียมตัวไปอย่างดีครับ เพื่อให้แบบว่าส่งต่อความสุขให้กับทุกคนครับผมที่ไปดู
ก็ฝากถึงชาว Octopian ที่ไปงานวันนั้นด้วยนะครับ ก็ถ้า LYKN ขึ้นแล้วก็อย่าลืมมากรี๊ดหน่อยนะครับผมเย้พวกเราก็สัญญาว่าจะนำโชว์ดีๆไปให้ทุกคนดูครับผม
อย่างเพลงพิเศษที่เราขึ้นมาสองเวทีแล้วเนอะ กันใช่ไหม
ครับผม
จะมีเพลงไหนพิเศษสำหรับเวทีนี้หรือเปล่า
ใบหน่อยอ่ะใบหน่อย
ผมใบ้ครับ
ใบว่า
ตีลังกาใบหน่อยเร็ว
ตีลังกา
ตีลังกาไป
ไม่เป็นท่าไหมไม่เป็น
ท่าเป็นท่าไหมตีลังกาทั้งสอง
ไม่เป็นท่าไหม
1 2 3
เอ้ย
รู้เลยเหรอ
รู้ละทวิตแป๊บนึง
เพลงห้ามใจนะครับว่า
ไม่ใช่
โอ้แน่ๆเอาให้งงไว้ก่อนเอาให้งงไว้ก่อนรอดูครับรอเจอกันที่ Octopop ครับ
เวอร์ชันเพลงใหม่นะคะห้ามใจนะ
เฮ้ย
หนูนั่งเป็นเรื่อง
ถามซิซี่ก่อนตอนนี้
โอเค ตอนนี้ทุกคำพูดของเรามีผลต่อสื่อมาก
เขาไม่เรียวรออยู่ข้างใน
เราทำตัวไม่ถูกตอนเนี้ย
อย่างคิดว่าแบบ react แฟนๆที่ได้เห็นอะไรเงี้ยเขาจะเป็นยังไงอะถ้าเราปล่อยเพลงใหม่ออกมา
อ่ะตุ้ยตุ้ยสักหนึ่ง react
อะไรนะ
ตุ้ยสักหนึ่ง react
สมมตินะสมมติว่าอ่ะ
สมมติ
แบบแฟนๆดูอ่ะสมมติปุ๊บ
ดูเพลงใหม่เหรอ
ดูเพลง
เพลงใหม่
ผมว่า
อ่ะนัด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 
เอาพี่นัทสมมติปุ๊บ
เฮ้ย
อะไรยิ้มอยู่
digital footprint
เรียกว่าสองคนนี้มีความใกล้เคียงครับ
อ่า
แต่คือฝั่งนี้จะเฉลยเลย
งั้นเราไปคำถามต่อไปเลยดีกว่า
อันนี้เวลาสื่อเยอะขนาดไหนครับผม กลัวจังเลย
น้องเตรียมจะร้องเพลงใหม่แล้วนะ
อุ้ย
ตอนนี้คือถ้าถามอีกนิดก็น่าจะไปแล้วนะครับ
เริ่มหลุดไปเรื่อยๆแล้ว
พี่ถามนิดนึงสิแบบว่าเราชอบแบบว่าเหมือนตีลังกา บนเวทีอะไรอย่างนี้เนาะที่คือกี่ตลบนะ
อ๋อ
อย่างเลโก้ก็3ไหมต่ำ
อ่า
อย่างเพลงอืมๆก็ 3 ครับผม
เพลงหน้ากี่เท่าไหร่ดี
30เฮ้ย
โดดตบหรือเปล่าอันนั้น
<laughs> ก็อาจจะมีเรื่อยๆครับผมก็อยาก improve skill ของตัวเองไปให้ได้มากมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันครับ จาก 3 เป็น 5 เป็น 5 จาก 7 ไปเรื่อยๆครับผม LYKN ไม่อยู่กับที่อยู่แล้วครับ
โอเคค่ะฝากค่ะฝากวงเราซิงเกิลแล้วก็ stage ต่อๆไป
ก็ฝากพวกเรา LYKN ทั้ง 5 คนด้วยนะครับ กับเพลงเลิกกับเขาเดี๋ยวเหงาเป็นเพื่อน May I แล้วก็เพลงอืมอืมซิงเกิลล่าสุดของพวกเรานั่นเองนะครับ และเร็วๆนี้นะฮะก็จะมีซิงเกิล3ของพวกเราแล้ว ก็รอติดตามได้ที่ LYKN Official นะครับผมกับ YouTube Riser Music นะครับ แล้วรอติดตามพวกเราแน่นอน
เจอกันครับทุกคนขอบคุณครับ
เออมากครับ
ไอเสิร์ตครับไม่เลยค่ะ
ต้องมีคน